มาพบกันในหัวข้อของ กลศาสตร์ของของไหลในตอนที่สองนะครับ ในตอนที่หนึ่งเราเรียนเกี่ยวกับกรณีที่เป็น static ไปแล้วนะครับ หรือ fluid static นะ เป็นสถิตนะครับ ในกรณีของของไหล ในตอนที่สองนี้นะครับ เราจะเริ่มโฟกัสในกรณีที่มันมีการเคลื่อนไหว มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง มีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ เราจะเรียก part นี้ว่าเป็น part fluid dynamics นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของความหนืดและกฎของสโต๊กกันครับ จากการที่เราได้รู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของ static fluid นะครับ หรือว่าของไหลในสภาวะที่เป็นสภาวะสถิตแล้วนะครับ ที่ยังอยู่ในสมดุลคราวนี้ถ้ามันมีของไหลชนิดหนึ่งเริ่มมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นล่ะครับ เริ่มมีการเคลื่อนที่ เริ่มมีความเร่งเข้ามาในระบบ นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับ เรามีมวลอันนึงนะ เป็นมวล M อันนี้นะครับ ซึ่งมีความหนาแน่นคือ rho M มวลนี้นะครับ เคลื่อนที่ลงมาครับ เนื่องอาจจะเพราะว่าสำหรับการทำเราการทำการทิ้งมวลแบบนี้นะ ดูอย่างตัวอย่างนะครับ ทิ้งมวลมาแล้วก็ปล่อยให้มวลมันไหลลงมานะครับ สิ่งที่ทำให้มวลมันไหลลงมาคือน้ำหนักของมวลครับ คือ เอ็ม จี แต่ถ้าอยู่ในสภาวะที่มีของไหลครับ แล้วของไหลตัวนี้นะ มีความหนืดขึ้นมาครับ มีสภาพต้านการเคลื่อนที่ของมันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะสามารถใช้กฎของสโต๊กเข้ามาช่วยในการอธิบายได้ครับ หน้าตาของกฎของสโต๊กคือแรงอันนึงครับที่มันคอยต้าน การที่วัตถุมันเคลื่อนที่ในของที่มีความหนืด นะครับ ลักษณะของสโต๊กก็คือ F ซึ่งเป็นแรงต้านเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับหก พายกีตาร์ครับ ตัวนี้อ่านว่ากีตาร์หรืออีตา นะ อาร์ วี นะครับ ซึ่งแต่นิยามหมายความว่าไงครับ กีตาร์หรือไอตัวคล้ายๆทอทหารหางยาวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่บอกว่า ของเหลวหรือของไหลแต่ละชนิดนะครับ มีความหนืดมากน้อยเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบอกความหนืดครับ เป็นค่าคงที่ที่อธิบายเรื่องของความหนืด กีตาร์นี่นะ กีตาร์ตัวนี้นะครับ ก็คือความหนืด เนาะ แล้วหกพายนี่คืออะไรครับ หกพายคือค่าคงที่ครับ ที่เรามองวัสดุอันนี้ อันนี้ขอย้ำนะครับ มองวัสดุที่เป็นทรงกลมเท่านั้น นะครับ แล้วเราพิจารณาจากพื้นที่หน้าตัดที่มัน ลงมาแล้วก็โดนของไหลต้านเอาไว้นะครับ กีตาร์คือความหนืด R คือรัศมีของไอ้วัตถุทรงกลมอันนี้นะครับ แล้ว V คือความเร็วที่มันเคลื่อนที่ลงมาครับ ซึ่งจากลักษณะของการสังเกตแบบนี้เนี่ยนะครับเราสามารถใช้กฎข้อที่สองของนิวตันนะครับนี่กฎ ข้อ สอง ของนิวตัน นะครับ ซึ่งจะพบว่าณขณะช่วงแรกที่เราทำการปล่อย ไอตัวของไหลเนี่ยนะครับของไหลตัวนี้เอ่อปล่อยมวล M ตัวนี้นะครับ มวล M ตัวนี้เนี่ยครับ ก็จะเคลื่อนที่ลง นะก็จะเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งครับ A เนาะพอเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งก็จะพบว่า มันมี การหาแรงลัพธ์เกิดขึ้นใช่ไหมครับซึ่งแรงลัพธ์เกิดจาก มีมวลของน้ำหนักมันเนาะก็คือ เอ็ม จี เดี๋ยวขอหาสีที่ชัดๆหน่อยละกันนะครับมันเริ่มมองไม่ชัด นี่นะครับ เอ็ม จี ถ้าวาด Free Body Diagram นะมี เอ็ม จี ดึงลงมาใช่ไหมครับแล้วมวลของวัตถุอันนี้เมื่อไปแทนที่น้ำนะครับก็จะมีแรงลอยตัวดึงขึ้นใช่ไหม ซึ่งมีขนาดเท่ากับไอตัว เอ็ม จี เลยเนาะแต่ B เราเรียนมาแล้วนะครับว่ามันคือโรของไอ้น้ำหรือของไหลที่โดนมวลไปแทนที่นะครับ วี จี ลักษณะนี้เนาะแล้ว เอ็ม จี ก็คือโรของมวลมันเองนะครับ V ก็คือปริมาตรของทั้งมวลเลยเพราะว่าอันนี้คือจมน้ำอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นมี เอ็ม จี มี B แล้วนะครับก็มี เอฟ วี อีกอันนึงครับหรือบางที่อาจจะเขียนเป็น แรงต้านอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คล้ายๆกับไอแรงเสียดทานกรณีของไอตัวกลศาสตร์ของวัตถุแข็งเกร็งเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี เอฟ วี อีกแรงหนึ่งเป็นแรงต้านครับอันนี้ เอฟ วี นะครับเพราะฉะนั้นพอเราทำการ balance แรงนะครับเราจะเห็นว่ามี เอ็ม จี ดึงลงนะครับแล้วก็มี เอฟ วี กับ B หรือแรงลอยตัวเนี่ยดึงขึ้น นะครับ พอทำการแทนค่าหรือพิจารณาทั้งหมดเราได้ความสัมพันธ์ อันนี้ครับที่เกิดขึ้นในช่วงแรก สังเกตดีๆนะเดี๋ยวจะให้ดูจากการทดลองนี้ใหม่นะครับพอเราเริ่มทำการหย่อนมาปั๊บเห็นไหมครับมันจะเริ่มมีความเร่งช่วงแรกครับ นี่ความเร่งช่วงแรกนี่มีความเร่งช่วงแรกนะครับ เมื่อ วัตถุเนี่ยครับเคลื่อนที่ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมช่วงแรกที่มีความเร่งนะครับมันจะมีถึงช่วงช่วงหนึ่งครับ ซึ่งความหนืดของแต่ละชนิดเนี่ยต่างกันนะครับ นะอันนี้เขียนเป็นตัวกีตาร์ให้เห็นอันนี้หนืดน้อยนะครับหนืดเพิ่มขึ้นนะอันนี้หนืดมากนะครับก็เห็นว่าช่วงของความเร่งเนี่ยครับมันไม่เท่ากันในของไหลแต่ละชนิดของไหลที่มีความหนืดแต่ละชนิดนะครับเพราะฉะนั้นณช่วงช่วงหนึ่งครับที่ไอตัว ความเร่งมันเยอะขึ้นนะ ไอค่าของแรงต้านก็เยอะขึ้นเหมือนกันครับ เยอะขึ้นถึงขนาดที่ทำให้ไอตัวแรงลัพธ์เนี่ยนะครับเป็นศูนย์เลยซึ่งตอนนี้เห็นไหมซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้วนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยความเร่งไม่เกิดขึ้นแล้วในระบบ เพราะว่าไอแรงลอยตัวนะครับ กับไอตัว แรงต้านและก็น้ำหนักสามแรงนี้ balance กันพอดี พอสามแรงนี้ balance กันพอดีปั๊บทำให้เราสามารถหาความเร็วปลายได้ครับช่วงหลังจากนี้ไปวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เราเรียกความเร็วนี้ว่าความเร็ว ปลายหรือ terminal velocity นะครับซึ่งผลที่มันเกิดความเร็วปลายที่เป็นค่าคงที่และไม่มีความเร่งเนี่ยนะครับเกิดจากความหนืด ของของไหลแต่ละชนิดครับ ตัวอย่างเช่นอันนี้คือเหมือนในน้ำมันเครื่องนะครับเราเห็นว่า จะมีค่าความหนืดที่แตกต่างกันเลยสมมติเราทำการเทออกมาไหมอันนี้มีความหนืดน้อยกว่าหนืดมากขึ้นมากขึ้นอันนี้หนืดมากเลยนะครับเห็นไหมหนืดมากๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นความหนืดของมันเนี่ยนะครับมีผลต่อแรงต้านครับ ยิ่งเคลื่อนที่ลงมาเร็วเท่าไหร่นะครับ จากความสัมพันธ์ของกฎของสโต๊กเห็นไหมครับ ยิ่งถ้าความเร็วมากขึ้นเท่าไหร่ นะครับ พอเรารู้จัก ไอตัวสมการ kinematics นะครับถ้าความเร็วมากเท่าไหร่ ไอแรงต้านก็จะมากเท่านั้น แล้ว v ของเราเนี่ยนะครับเรารู้ว่า v square เท่ากับ u square บวก สอง เอ เอส เห็นไหมครับยิ่ง s เยอะนะครับ v ก็เลยเยอะขึ้นเพราะ v ตัวนี้แหละครับพอมันเยอะขึ้นไอแรงต้าน drag force หรือว่าไอกฎ v ไอแรงที่มันเกิดการต้านจากกฎของ stroke เนี่ยนะครับมันก็เยอะขึ้นจนทำให้แรงลัพธ์เป็นศูนย์แบบนี้นั่นเอง นะครับก็จะมีสองกรณีครับกรณีแรกที่ลงมาด้วยความเร่งเลยช่วงแรกนะครับและช่วงหลังครับช่วงที่ไม่มีความเร่งแล้วเพราะว่ามีแรงต้านเข้ามาชดเชยพอดี นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องของความหนืดและกฎของสโต๊กครับ ทั้งหมดที่ได้พูดไปแล้วนะครับอันนั้นคือ คือสถิตนะครับคือสถิตศาสตร์เนาะถ้าพูดถึงเนาะมันคือ สถิตศาสตร์ของของไหลหรือว่า fluid static นะครับแต่หลังจากนี้นะครับเราจะเริ่มดูว่าของไหลพวกนี้มันมีการไหลแล้วนะครับไม่ใช่ช่วงเวลาที่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราพอสเอาไว้มันมีการไหลมีความต่อเนื่องนะครับ ตัวอย่างก็จะมีเครื่องวัดความดันครับอันนี้เรียกว่า Venturi meter นะครับเครื่อง Venturi หรือ Venturi เนี่ยนะครับก็จะใช้อย่างมากเลยครับในโรงงานอุตสาหกรรม เนาะสมมติว่าเราต้องการดูว่าไอ้ flow ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับณตำแหน่งนี้มีความดันเท่าไหร่เห็นไหมณตำแหน่งนี้มีความดันเท่าไหร่ณตำแหน่งสองตำแหน่งนี้ความดันไม่เท่ากันนะครับเราจะเปรียบเทียบอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องจักรแบบนี้สามารถเอามาใช้พิจารณาการไหลของของไหลได้ นะครับ และอีกอันนึงครับเราจะเห็นว่าลักษณะของปีกเครื่องบินเห็นไหมครับจากที่อยู่ระนาบที่ด้านบนกับด้านล่างไม่เท่ากันนะครับแล้วทำการบิดหน่อยเนาะก็ทำให้การไหลของ อากาศเปลี่ยนไป นะครับหรือว่าถ้าเผื่อตัวนี้เป็นปีกของเรือดำน้ำเห็นไหมมันก็จะมีผลต่อการไหลที่เปลี่ยนไปเหมือนกันครับไม่ว่าจะอยู่ในน้ำหรือในอากาศ ซึ่งการไหลพวกนี้นะครับก็จะอยู่ภายใต้ของการใช้กฎของ continuity equations คือสมการของความต่อเนื่องนะครับอันนี้คือสมการ ความ ต่อเนื่อง นะครับ ซึ่งจะพูดถึง ลักษณะของปริมาตรของไหลที่เคลื่อนที่ไปนะครับ ความสัมพันธ์ของพื้นที่ต่อความเร็วของมันนะครับ พื้นที่หน้าตัดต่อความเร็วประมาณนี้นะ แล้วก็อีกสมการคือสมการ Bernoulli หรือ Bernoulli equation เนี่ยนะครับ สมการ Bernoulli หรือว่า Bernoulli แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ผมเรียก Bernoulli แล้วกัน นะ ไม่รู้ว่าต้องอะไรการันด้วย เขียนว่าไม่มีการันแล้วกันนะครับ ก็คือสมการ Bernoulli ตัวนี้นะครับ ว่าจริงๆแล้วมันมาจากหลักของการอนุรักษ์พลังงานในระบบนะ เพราะว่าถ้าของไหลตัวนี้ยังไม่มีเครื่องปั่น หรือว่าเครื่องที่ทำให้ไอตัวน้ำเราเนี่ยปั๊มขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราจะถือว่ามันอยู่ในระบบอนุรักษ์พลังงาน แล้วการที่มันจะไหลได้ มันก็คือ พลังงานในตอนที่หนึ่งเท่ากับพลังงานในตอนที่สอง นะครับ ซึ่งเราสามารถพิจารณาพลังงานในรูปของความดันได้ เดี๋ยวจะ พิสูจน์ให้ดูในรายละเอียดอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นสมการเบอร์นูลี่อันนี้นะ เราจะได้ความสัมพันธ์ของ P ณ ตำแหน่งใดๆนะครับ ถ้า หนึ่งส่วนสอง rho V กำลังสองบวก rho G H นะครับ เท่ากับค่าคงที่ เพราะฉะนั้นลักษณะเห็นไหมครับ V กำลังสองคล้ายๆกับพลังงานจลน์เลยนะ rho G H ก็คล้ายๆกับพลังงานศักย์ครับ เขาก็จะเห็นว่าสมการหลักๆที่เอาไว้ใช้ปรากฏการณ์ของพลศาสตร์ของของไหลเนี่ยก็จะมีอยู่แค่นี้เลยครับ ส่วนกรณีของการ flow ของของไหลเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมีได้หลายแบบเลยนะ อันนี้จะเป็นการ flow ที่เรียกว่า laminar ครับ หมายความว่าจะมี plane ของการ flow ของแต่ละแนวเลย นะครับ แล้วถ้าผิวด้านข้างมันมีแรงเสียดทานเยอะ การไหลของตรงกลางก็จะไปได้เร็วกว่าด้านข้าง นะครับ หรือว่าถ้ามันเกิดการการปั่นป่วนแบบนี้นะครับ ไหลแล้วเหมือนมีมีน้ำไหลกลับอะไรเงี้ยนะครับ แล้วไหลไปต่อแบบนี้เขาจะเรียกว่า turbulence เพราะฉะนั้นรูปแบบของการ flow แบบพวกนี้ก็จะสัมพันธ์กับ fluid dynamics หรือพลศาสตร์ของของไหลครับผม มาดูในส่วนของความสัมพันธ์ของทั้งสองสมการนะครับ อันนี้ก็จะ พูดภาพรวมให้เห็นนะ เรามองลักษณะของท่อนี้นะครับ ถ้าท่อนี้มีการไหลของน้ำอย่างต่อเนื่อง ลูกศรนี้แทนทิศทางของมันแทนฟลักซ์ของมันนะครับ ว่า ทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำมีลักษณะนี้ นะ เราเห็นว่าน้ำที่เคลื่อนที่นะครับ จากท่อที่มีพื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัดหนึ่งนะครับ เนาะให้เป็น เอ หนึ่ง นะครับ พอเปลี่ยนพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดที่เล็กลงครับ ความหมายคือน้ำมันก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น นะซึ่งในที่นี้น้ำเป็นน้ำชนิดเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นโลหนึ่งกับโลสองมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่าจากที่เรามองส่วนนี้นะครับที่ เอ สอง ครับมันเคลื่อนที่เร็วขึ้นเพราะความเร็วมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่หน้าตัด นะครับ rho เอ วี ส่วนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันคือการที่เราพิจารณาความเร็ว นะครับของ V ตัวนี้คือความเร็วนะครับความเร็ว ของน้ำที่มันเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดอันนั้น นะครับ ขอลบออกนะเพราะเดี๋ยวจะให้ดูลักษณะอื่นด้วยนะครับเมื่อกี้คือเรื่องของสมการ continuity equation หรือสมการความต่อเนื่อง คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ Bernoulli บ้างครับเพราะฉะนั้นของ Bernoulli อย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรื่อง การอนุรักษ์พลังงานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ตำแหน่งมีผลนะครับถ้าเรามองว่าตำแหน่งล่างสุดนี้คือตำแหน่งอ้างอิงเป็นตำแหน่ง reference นะถ้าตำแหน่งตอนแรกสูงขึ้นมา เอช หนึ่ง นะครับ ตอนที่สองสูง เอช สอง จะเห็นว่าพลังงานศักย์มีการเปลี่ยนแปลงครับ แล้วพื้นที่ในส่วนนี้ก็ยังสามารถสัมพันธ์กับหลักของ continuity equation ได้ ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะเห็นว่ายิ่งพื้นที่หน้าตัดนะครับ เล็กกับน้อยเนี่ยพื้นที่หน้าตัดเยอะความเร็วช้าพื้นที่หน้าตัดน้อยความเร็วมาก นะครับซึ่ง นอกจากเรื่องของพื้นที่หน้าตัดแล้วเราจะเห็นว่าตำแหน่งนะครับจากการที่เรารู้เรื่อง ความดันอุทกสถิตใช่ไหมครับ P เท่ากับ rho P เท่ากับ พี ศูนย์ บวก rho G H นะครับเพราะฉะนั้นที่ตำแหน่ง H ต่างๆค่า P ก็ต่างกันนะครับ ยิ่งอยู่ต่ำกว่านี้ค่า พี หนึ่ง ก็จะเยอะกว่าค่าของ พี สอง นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยสามารถพิจารณางานที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของความดันได้ครับ ซึ่งในที่นี้คือ พี หนึ่ง ลบ พี สอง นะครับ ก็คืองานที่เกิดขึ้นมานั่นเองครับถ้าปริมาตรที่มันไหลในช่วงเวลาจำกัดมันมีค่าเท่ากัน เพราะจากการที่เราพิจารณางานและพลังงานในลักษณะนี้นะครับจะเห็นว่าอันนี้งานจากการเปลี่ยนไปของความดันนะครับแล้วก็อันนี้คือ มวล นะครับที่มีความสูงที่ต่างกันก็คือ พลังงาน ศักย์โน้มถ่วงใช่ไหมครับอันนี้คือความต่างของพลังงานจลน์นะครับเราเห็นว่า delta U delta K ก็คือ work ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง work อันนี้คือ delta P V นั่นเอง เหมือนพอทำการพิสูจน์แล้วก็ย้ายตัวแปรนะครับเราจะเห็นความสัมพันธ์ของ Bernoulli ออกมา อย่างที่ได้บอกไปแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการที่รายละเอียดกันที่อยากให้ดูแอนิเมชันเพราะว่าอยากให้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเช่นความเร็วที่มันต่างกันออกไปนะครับเรื่องของความสูงและผลของพื้นที่หน้าตัดและก็ตำแหน่ง มีผลต่อความเร็วต่ออื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ มาดูที่สมการแห่งความต่อเนื่องครับหรือ continuity equation กัน การพิจารณาเนี่ยนะครับเราจะพิจารณาว่าสมมุติว่าณตำแหน่งหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งที่เราพิจารณาเนี่ยมันมีมวลเป็น เอ็ม หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีความต่อเนื่องช่วงเวลาถัดไปเนี่ยนะครับไอ้มวลนี้เนี่ยนะครับเคลื่อนที่ไป มวลรวมมันต้องเท่าเดิมครับ เอ็ม หนึ่ง มันต้องเท่ากับ เอ็ม สอง ณช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนไป นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราใช้ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง นะครับ ซึ่ง เอ็ม หนึ่ง ถ้าเราพิจารณาครับถ้าณตำแหน่งที่หนึ่งนี้นะครับมีพื้นที่หน้าตัดคือ เอ หนึ่ง นะครับแล้วพอพอสวันนั้นมันเคลื่อนที่ณเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับจาก delta x ไป เอ็กซ์ หนึ่ง เพราะฉะนั้น พื้นที่ในส่วนนี้นะครับ พื้นที่หน้าตัดคูณกับ delta x นี้นะครับอันนี้ก็คือ v delta v เล็กๆส่วนนี้ นั่นเองเพราะฉะนั้น delta v คูณ rho ก็คือมวลนั่นเองครับ พอเรารู้ว่ามวลของตำแหน่งที่หนึ่งเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมวลของตำแหน่งที่สองก็ใช้หลักการพิจารณาเดียวกันครับเมื่อสมการทั้งสองข้างเท่ากันจะหา delta x delta x ก็หาได้จากการที่ ความเร็วใช่ไหมครับของตำแหน่งที่หนึ่งถ้าอันนี้คือ เอ หนึ่ง นะ เคลื่อนที่ไปด้วยเวลา เท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นช่วงที่เราสังเกตเราสังเกตในช่วงเวลา ที่เป็นถึงแม้ว่าเป็นคนละช่วงเวลาเดี๋ยวคนละช่วงเวลากันนะครับแต่ถือว่าเวลาที่มันเปลี่ยนไปเท่ากัน เนาะเพราะฉะนั้น เราได้ความสัมพันธ์ของ rho เอ วี เอ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับคูณ delta t เท่ากับ rho เอ สอง วี สอง delta t ครับ ซึ่งของไหลที่ไหลอยู่ในท่อนี้นะครับเป็นของไหลเดียวกันนะไม่ว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งหรือตำแหน่งที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัดได้คือ rho ตัดได้ delta t ตัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง ซึ่ง v ตัวนี้คือความเร็วนะครับ เป็นความเร็วของของไหลณตำแหน่งของท่อที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งครับผม เพราะฉะนั้นสังเกตนะครับ A V หมายความว่าไงครับ เอ วี จริงๆแล้ว หลักการของส่วนนี้นะครับเราสามารถเอามาใช้ในการคำนวณหาความเร็วได้หรือคำนวณหาพื้นที่หน้าตัดของท่อได้ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่โจทย์ถามจะถามอย่างไรนะครับ ซึ่งอย่างที่เราบอกนิยามไปแล้วนะครับว่า V เนี่ยนะครับ เราพิสูจน์มาจากตัว delta x ที่เคลื่อนที่ไป ในหนึ่งหน่วย delta t เวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถแปลง v กับ delta x ได้เหมือนกันครับเพราะฉะนั้น delta x จะเป็นส่วนที่บอกอัตราการไหลครับ มาดูในส่วนของโจทย์ข้อนี้กันครับเราจะมาดูนะว่าเราจะใช้เรื่องสมการของความต่อเนื่องนะครับ มาอธิบายหรือหาวิธีในการ อธิบายปรากฏการณ์นี้อย่างไรนะครับบอกว่าสายยางอันนี้นะครับอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะหนึ่งเมตรนะครับอยากรู้ว่าระยะ x ตัวนี้เท่าไหร่เนาะถ้าสายยางอันนี้มีพื้นที่หน้าตัดนี่นะครับคือ ศูนย์จุดห้า ตารางเซน นะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ v นะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็รู้ว่าโอ้มันจะสามารถหาไม่สามารถหา x ได้นะครับเพราะว่าอันนี้คล้ายๆกับการเคลื่อนที่แบบ projectile เลยเนาะ ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาความรู้เก่ามาประยุกต์ใช้ด้วยในโจทย์ข้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะเพราะถ้ามองจาก สมการความต่อเนื่องก่อนนะครับ อันนี้จะพบว่า เรารู้ว่า เอ วี ของเราเท่ากับ การที่เป็นอัตราที่ของของไหลตัวนี้นะครับ มัน ถูกเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับซึ่งการที่จะรู้ว่าอัตราหรือที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยผมใช้เป็น R หรือว่าที่เราเคยบอกไปคือการที่ปริมาตรมันเปลี่ยนไปต่อเวลาใช่ไหมครับอันนี้ปริมาตรนะ นะครับเราดูว่านี่ครับเป็นสิ่งที่ keyword บอกในหนึ่งนาทีนะครับน้ำเนี่ยครับมันเปลี่ยนไปสามสิบลิตรคือการเติมสามสิบลิตรหมายความว่าหนึ่งนาทีน้ำไหลออกมาจากท่อสายยางเนี้ยสามสิบลิตรนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่า R ของเราหรือว่าการที่ปริมาตรเปลี่ยนไปกับเวลาเนี่ยนะครับ คือสามสิบลิตรครับ ต่อหนึ่งนาที ซึ่งสามสิบลิตรเนี่ย หนึ่งลิตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ซีซีเนาะเพราะฉะนั้น ซีซี คือลูกบาศก์เซนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันคือสามสิบที่คูณกับสิบกำลังสามเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นลูกบาศก์เซนแล้วนะ เห็นไหมแล้วหนึ่งนาทีคือหกสิบวิ นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้คร่าวๆว่าอัตราที่มันเปลี่ยนไปคืออัตราส่วนนี้นะครับ ซีซี ต่อ หกสิบวินาที ซึ่งถ้าเราอยากจะหา V นะครับเพื่อจะมาคำนวณ projectile ต่อไปใช่ไหม เราก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์อันนี้นะครับเราจากรูปเราเห็นว่า V ของเราเนี่ยก็คือ R ส่วน A ใช่ไหม นะครับเอา R ขึ้นแล้วหารด้วย A นี้เพราะว่า R ตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาไปแทนค่าได้เลยใช่ไหม A ล่ะครับ A โจทย์ก็บอกมาแล้วเพราะฉะนั้นเรารู้ V เรียบร้อยแล้ว แต่ V ก็ยังไม่ได้บอกว่าไอตัว x นี่เท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราต้องย้อนกลับมานิดนึงครับย้อนมาใช้เรื่อง อ่าสี่สมการหลัก เห็นไหม มันคือเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงนะครับหรือว่าการเคลื่อนที่แบบ projectile ก็ได้ถ้าเรามองว่ามันคือการเคลื่อนที่ที่เป็น ในแนวแกน x กับ y พร้อมกันเนาะจริงๆแล้วมันคือสี่สมการหลักที่เราใช้ใน projectile นะครับถ้ามองในแนวแกน y นะครับสิ่งเกิดขึ้นคือ เราจะสามารถหา t ได้จากความสัมพันธ์อันนี้เพราะเรารู้ระยะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่า s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at กำลังสองยังจำได้ไหมนะครับความเร็วเริ่มต้นเป็นศูนย์ นะครับแล้วอยากรู้ว่า t มันเท่าไหร่นะครับเพราะเราจะเอา t นี้ไปใช้หาระยะ x ตัวนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เรารู้ว่า s คือหนึ่งเมตรนะครับ ผมติดเป็น y ไว้ให้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเคลื่อนที่มาในแนวแกน y นะครับเพราะฉะนั้น y เราจะหา t ได้เนาะเอา t เลย t เท่ากับเอา t กำลังสองก่อนก็ได้ครับเท่ากับสอง y ส่วน a นะครับ a ก็คือลงมาด้วยความเร่ง g นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหา t ตอนนี้ได้แล้วครับ t คือ root ของ สอง y ส่วน g นะ พอเรารู้ t แล้วครับคราวนี้เราจะมาหา x เราก็พิจารณาในแนวแกน x นะครับ ซึ่งเรารู้แล้วนะครับว่า x เราเท่ากับ vt นะเพราะว่า v มันปล่อยมาแค่แนวราบเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็บอก vx เรานั่นเองครับ เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแทนค่าตัวนี้เราหา vx ของเราได้คือ r ส่วน a ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาทุกอย่างมาแทนค่าเลยครับเพราะว่าตอนนี้เราจะหา x แล้วเพราะฉะนั้น x เราเท่ากับเอา vx มาแทนก็คือ r ส่วน a ใช่ไหมครับแล้วคูณกับ t คือ root ของ สอง y ส่วน g ผมขอแทนค่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้น r ในที่นี้เรารู้แล้วมันคือส่วนนี้นะครับ คือสามสิบคูณสิบกำลัง สาม อย่าลืมว่านี่เป็นลูกบาศก์เซนนะครับเปลี่ยนเป็นลูกบาศก์เมตรได้นะครับก็คือคูณสิบกำลัง ขอย้ายนี่นิดหนึ่งขวาง นะครับ root สอง y ส่วน g ใช่ไหม อันนี้นะครับมันคือ หนึ่งเซนคือลบสองใช่ไหมครับลบสองยกกำลังสาม ไหมก็คือเซนนะครับก็คูณกันสามรอบนะครับเท่าทีไม่ใช่ยกกำลังสามนะครับก็เป็นลบหก ไหม ถ้าใครกลัวสับสนนะครับเซนลูกบาศก์เซนนะครับก็คือสิบกำลังลบสองใช่ไหมแล้วพอลูกบาศก์เมตรก็คือ สามครั้งนะครับเป็นลูกบาศก์เมตรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้น นี่คือ สิบกำลังลบหกที่เราได้มานะครับจากการที่เราเปลี่ยนตัวปริมาตรหรือเรท r ตัวนี้นะครับหารด้วย t คือหกสิบ นี้เราเอา r มาแทนแล้วนะครับนี่คือส่วนของ r นะ วงให้หน่อย ครับ นี่คือ r นะครับหารด้วย a ครับพื้นที่หน้าตัดโจทย์ก็บอกมาแล้วคือ ศูนย์จุดห้า อ่า ตารางเซนนะครับตารางเซนก็คือ ผมใส่ไปตรงนี้เลยนะ ขออนุญาตนะครับ แล้วคูณด้วยกับ ศูนย์จุดห้า ครับ ตารางเซนคือ สิบกำลังลบสอง สองครั้งก็เป็นลบสี่นะครับ นะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับเราได้ r ส่วน a แล้วนะครับ ภายใต้ square root ขอแยกพอแยก r นี่คือ a นะครับ ใต้ square root ของ สอง ครับ y คือ หนึ่ง เมตร g คือ เก้าจุดแปด นะครับ เพราะฉะนั้นทำการจิ้มเครื่องคิดเลขจากความสัมพันธ์นี้ออกมาครับ ทำให้เราสามารถหาค่า x ออกมาได้นะ มีค่าเท่ากับ สี่จุดห้าสอง เมตรนั่นเองครับ เห็นไหม เราสามารถเอาเรื่องของความสัมพันธ์ของสมการ ของความต่อเนื่องเนี่ยนะครับ มาใช้กับสิ่งที่เราเคยเรียนมาแล้วในเรื่องของกลศาสตร์ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นกลศาสตร์ของของไหลเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ของไหลอย่างเดียว แต่ใช้ความรู้ในเรื่องทั้งหมดที่เราเรียนมาแล้วด้วยได้ครับผม